บ้านเฮาให้โชคสวัสดีพี่สู่ผู้สุขคนครับผม เอาพี่น้องก็สิมาตามแนวทาง รัฐบาลไทยเซียนบ้านนากันพี่น้อง ก็บ่ได้ลงหลายงวดละพี่น้องแตะดับหน้าแล้วพุ่น เพราะว่าเลขเพิ่นหลุด3งวดเพิ่นก็เลยว่าขอหยุดก่อนว่าซั่น เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็เลยว่าขอหยุดก่อนหยุดมาตัดดับหน้าแล้วพุ่นน่ะพี่น้อง ก็เลยขอเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะบัดเพียเลขมันเข้าเพียพี่น้องเฮา มีโชคมีลาภหลังปีใหม่ก็เลยขอเพิ่นไป เพิ่นว่าเพิ่นขอหยุดเนาะพี่น้องเนาะมันหลุด3งวด เนาะมาเบิ่งกันของเซียนมันหน้างวดที่2มกราคม 2568เนาะพี่น้องเนาะ เอาเข้ามาแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ้านเฮาให้โชคนะครับเด้อ มาเบิ่งนำกัน เซียนบ้านนา มาเบิ่งนำกันว่าสิได้ตัวใด เหมือนวันที่2เด้อพี่น้องเด้อวันที่2มกรา เขียนย่อเอา เขียนย่อง่ายๆเด้อพี่น้องเอ้ย68เนาะ หลังจากหลุดมาแล้ว หลุดมา3งวด มาเริ่มให้ใหม่แล้วได้อพี่น้องได้อเซียนมันหน้า มาลองเบิ่ง มาลองดูว่ามันสิเป็นจังได เซียนบ้านนาจะให้ มาตัวใดเนี่ย วิ่งบน วิ่งบน 7วิ่งบน7ได้อพี่น้องเด้อ ส่วนเลข 3 ตัว เลข 3 ตัวเพิ่นให้ที่ 6 7 1 9 7 4 อันนี้คือชุด 3 ตัวบนเด้อพี่น้องเด้อ ชุด 3 ตัวบนเพิ่น บาดนี้ชุด 2 ตัวนี่ก็คือ 71 73 74 นี่แหละพี่น้อง ชุด 3 ตัวของเพิ่น โอ้ ชุด 2 ตัว 2 ตัวบน มาเบิ่งตัวเน้นบาดนี้ เพิ่นเน้นที่ 73 นะพี่น้องเด้อ เน้นที่ 73 มักบ่พี่น้อง ตรงเลขในใจบ่ เลขเพิ่นบ่ได้ปักหลักเด้อพี่น้องเด้อ กลับตัวนำ วิ่งล่าง วิ่งล่างเพิ่นให้ 9 เด้อพี่น้อง 9 ล่างเพิ่นให้ 9 90 มักบ่พี่น้อง 90 93 94 บ่หลายเด้พี่น้อง เลขสามคู่นี่เพิ่นให้มา เพิ่นเน้นให้ 94 เลขบ่หลายคู่หลายหางเด้พี่น้อง เนาะ พี่น้องเฮาแคปหน้าจอเด้อ เซียนบ้านนา พี่น้องเฮากะเบิ่งไปก่อน ซ้อมไปก่อน เพราะว่าเพิ่นหยุดโดน บ่แม่นหยังดอก บนนี่วิ่ง 7 ส่วนเลขสามตัวบนนี่ 6 7 1 9 7 4 ส่วนจับคู่นี่ก็เลขสองตัวนี่ก็ 71 73 74 แล้วก็ตัวเน้นได้อพี่น้องนี่ตัวเน้น ล่างนี่เพิ่นให้วิ่ง 9 จับคู่ 90 93 94 เพิ่นเน้น 94 พี่น้องเฮาบนล่างนี่อย่าลืมกลับนำเด้อพี่น้องเด้อ กลับตัวด้วยเด้อ พี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอเอา มักตัวใดชอบตัวใดเฮาก็หาซื้อลอตเตอรี่กัน คันบ่มักเฮาก็ผ่านเนาะพี่น้องเนาะ ที่จริงแล้วเลขมันบ่ได้หลายคู่เด้พี่น้อง บนก็สามคู่ ล่างก็สามคู่ เพราะว่าเพิ่นแยกบนแยกล่างให้เนาะ ตามนี้ครับผม ขอบุญขอบคุณเซียนบ้านนาหลายๆ ขอให้พี่น้องโชคหมานกัน สู่ผู้สู่คนหลังปีใหม่นี่ เฮงๆ รวยๆ กันเนาะ ขอให้อยู่ดีสำบาย อย่าเจ็บ อย่าไข้ อย่าจนเนาะพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามบ้านเฮาให้โชค สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม